มาติดตามกันต่อครับ ยกที่2ยกแรกมีถีบเมาไป1ทีครับ ทางด้านเพชรก้องฟ้าครับส่งสัญญาณเตือนไปแล้วครับสายนาทีออกมาเปลี่ยนเกมครับพยายามเน้นที่ขาแล้วก็สับศอกครับเอาครับบวกศอกครับ เพราะว่าไปยืนห่างนี่อาจจะโดนได้อีกครับถีบอีกทีครับโอ้โหล้มไปเลยครับ รีบลุกขึ้นมาเจอศอกดักเอาไว้ครับของทางด้านเพชรก้องฟ้า สายนาทีอุการบ้านข้อใหญ่ครับ เจอแข้งเจอดักถีบครับ ขยับสับศอกครับ แล้วก็ถีบครับวนไปเรื่อยครับ เพชรก้องฟ้า วงในรวบได้ล็อกได้ครับยางครับยางครับแยกออกมาก่อนครับ ขยับเดินต่อครับถีบยอดอกสับศอกอีกทีหนึ่ง สายนาที พยายามที่จะเข้าถึงตัวต่อยหมัดครับ เน้นที่เตะเจาะยางครับช่วงล่างครับ นวดไปเรื่อยครับโอ้โหแต่จังหวะกว่าจะถึงตัวก็ต้องลงทุนครับเจอเตะซ้ายสับศอกซ้ายอีกแล้วครับของทางด้านเพชรก้องฟ้างัดศอกครับ
ตีเข่าขวาครับเพชรก้องฟ้าโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับเพชรก้องฟ้าแต่ว่าด้วยความที่ไม่ย่อท้อของสายนาทีนะครับ เราได้เห็นตัวอย่างกันเยอะนะครับถ้าเกิดไม่ยอมสักอย่างเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็ ทำให้คู่ต่อสู้หนักใจได้นะครับฝากศรัทธาให้แฟนมวยครับและถ้าเกิดทำได้ดีอาจจะพลิกได้ครับ ทุกอย่างเป็นไปได้ครับโอ้โหคนหนึ่งหมัดคนหนึ่งเข่าดักศอกซ้ายศอกซ้ายไปอีกทีหนึ่งครับเพชรก้องฟ้าถีบเอาไว้ศอกขวาเพชรก้องฟ้าสายนาทีหมัดอยู่ไหนครับมาเจอเข่าก็จุกสิครับแบบนี้ครับเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหจบเร็วเลยครับ ยกที่สองครับ ใช้เวลาไป1 นาที 39 วินาทีครับ เนี่ยครับเพชรก้องฟ้าวอเทคโน ก็พยายามครับเนี่ยครับจังหวะแทงซ้ายจึกเข้าไปครับ โอ้ เนี่ยครับซ้ายจึกเข้าไปครับนี่เกร็งแล้วนะครับ เนี่ยครับซ้ายจึกเข้าไปครับ เรียบร้อยครับแม่ชอยเก็บฉาก พักก่อนครับเดี๋ยว